สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีเมนูอร่อยง่ายๆมาชวนเพื่อนๆทำอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะทำยากิโซบะกันนะคะ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ทำกันง่ายๆนะคะ สไตล์ครัวบ้านๆอาหารอร่อยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดแปะให้ตรงนี้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่หน้าตาของส่วนผสมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นค่ะ ของพี่ลวกแล้วก็คลุกน้ำมันไว้เรียบร้อยนะคะ หมูค่ะ ใช้เป็นหมูสันคอนะคะ หมักเรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ ส่วนผสมของการหมักพี่แปะไว้ให้แล้วนะคะ อันนี้เป็นซอสยากิโซบะนะคะ พริกไทยแล้วก็น้ำตาลค่ะ ต้นหอมนะคะ ซอสนี้พี่จะใช้เป็นสำเร็จรูปนะคะ ผักก็จะมีหอมหัวใหญ่นะคะ แครอทกะหล่ำปี แล้วก็เห็ดหอมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะร้อนค่ะ เอาหัวหอมแล้วก็ส่วนของต้นหอมลงผัดก่อนนะคะ ผัดให้พอส่งกลิ่นหอมค่ะ แล้วเราก็ตามด้วยเนื้อหมูเลยนะคะ ผัดหมูสุกประมาณนี้ค่ะ ยังไม่สุกแบบเต็มร้อยนะคะ สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เติมผักลงไปเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบให้ผักกรอบๆนิดนึงก็เอาเส้นใส่ก่อนก็ได้นะคะ แต่ของพี่วันนี้จะผัดให้ผักสุกนิดนึงค่ะ ตามด้วยเส้นเลยนะคะ เส้นของพี่ตัดเรียบร้อยค่ะ พี่จะไม่เอายาวนะคะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสกันเลยค่ะ ของพี่จะใช้เป็นซอสสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็เพิ่มน้ำตาลพริกไทยลงไปค่ะ ส่วนหมูก็มีรสชาติอยู่แล้วนะคะ เราหมักไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดจนผักและเส้นนุ่มประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะตามด้วยต้นหอมค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปจัดจานกันเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ยากิโซบะนะคะ ทำกันแบบง่ายๆบ้านๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเมนูง่ายๆบ้านๆแบบนี้ก็สามารถติดตามรับชมกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยได้เลยนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ